ส่องชีวิตสโลว์ไลฟ์ของโดมปกรณ์ลัมหล่อขั้นเทพค่ะ ต้องบอกค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีแฟนคลับติดตามเยอะจริงๆค่ะ ล่าสุดจะพาทุกท่านไปติดตามชีวิตล่าสุดของความหล่อขั้นเทพอย่างโดมปกรณ์ลัมใครจะคิดล่ะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุเข้าเลขสี่กันแล้ว กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรบนใบหน้าท่านได้จริงๆแล้วค่ะ ด้วยความหล่อขั้นเทพล่าสุดนี้หนุ่มโดมออกมาแชร์มาเผยภาพให้เห็นค่ะ เป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตพาให้เห็นอินสตาแกรมของเจ้าตัวลีลาการเล่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยละค่ะ หลงไหลกีฬาชนิดนี้กันเป็นที่สุดเลย มีทั้งเซิร์ฟบอร์ดที่เล่นในทะเลคู่กับภรรยาสุดสวย เล่นกันเก่งทั้งสองด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามเป็นเซิร์ฟสเก็ตกีฬาบนแผ่นกระดานชนิดหนึ่งที่เกิดจากการผสมผสานกัน ระหว่างสเก็ตบอร์ดกับกีฬาเซิร์ฟนั่นเอง โดยออกแบบแผ่นเซิร์ฟสเก็ตนั่นก็คือเพื่อให้สามารถเล่นเซิร์ฟบนบกได้ค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ